สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวนะครับเป็นข่าวที่ฮือฮากันมากนะครับปรากฏว่าพบตะพาบสีทองครับเจอในคลองนะครับแล้ว เจ้าของนะครับก็เชื่อว่ามาให้โชค จากข่าวนะครับก็ระบุว่าเสี่ยโลจิสติกนะครับโชว์ตะพาบสีทองนะครับหลังน้องชายเจอในคลองธรรมชาติแล้วนำมาให้เลี้ยงเชื่อให้โชคเพราะมาในวันถือศีลกินเจวันแรก ชาวบ้านที่รู้นะครับก็แต่ต่างนะครับแห่มาขอหวยตีเลขนะครับหวังนำไปเสี่ยงดวงโดยถูกตั้งชื่อนะครับว่าเจ้านำโชคนะครับก็คือเป็นชื่อของตะพาบสีทองตัวนี้นะครับ จากรายงานข่าววันนี้นะครับก็คือผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้านะครับหมู่สิบเอ็ดนะครับตำบลทุ่งควายกินอำเภอ แกลงจังหวัดระยองหลังมีชาวบ้านแห่ไปดูตะพาบเสียสีทองที่เสี่ยใหญ่โลจิสติกเจอในคลองธรรมชาติได้นำมาเลี้ยงพบว่าจะเป็นสิริมงคล และจากผู้สื่อข่าวไปนะครับพบว่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับมีขนาดใหญ่โตนะครับโดยมีนายจักรพันธ์นะครับบำเพ็ญเกียรติกุลอายุ สี่สิบสาม ปีเจ้าของบ้านเป็นนักธุรกิจโลจิสติกได้ยกกระมังพลาสติกสีดำออกมาให้ดูตะพาบลำตัวกว้าง สิบแปด เซนติเมตรยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรซึ่งสวยสะดุดตาเพราะเป็นตัวสีทองเหลืองอลามไปทั้งตัวเป็นตะพาบเพศเมียอายุประมาณ สาม ปีพันธุ์ไต้หวัน ที่คาดว่าคงเกิดจากพ่อแม่พันธุ์ที่หลุด ไปอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ นายจักรพันธ์เปิดเผยว่าตะพาบตัวดังกล่าวนะครับน้องชายได้เจอในคลองธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้นำมาให้ตนเลี้ยงนะครับเพราะเห็นว่าตนชอบเลี้ยงสัตว์ในตอนแรกคิดว่าต้องการจะปล่อยคืนธรรมชาติแต่เนื่องจากเป็นตะพาบสีทองเกรงว่าจะถูกล่าจึงตัดสินใจเลี้ยงไว้เอง จึงเชื่อว่าจะเป็นตะพาบสีทองนะครับซึ่งมาให้โชคเพราะมาในวันแรกของการเริ่มต้นถือเทศกาลนะครับกินเจซึ่งตนได้เข้าร่วมถือศีลกินเจทุกปีเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับครอบครัว และเตรียมสร้างบ่อใหม่ให้อยู่อาศัยจะเลี้ยงดีจนกว่าจะหมดอายุขัยโดยล่าสุดทางมารดาได้ตั้งชื่อไว้ว่าเจ้านำโชค ส่วนชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็ไม่พลาดที่จะนำตัวเลขความยาวของตะพาบสีทองนะครับคือเลขสองเจ็ดและหนึ่งแปดรวมถึงหนึ่งเก้าเก้าซึ่งเป็นบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคเพราะเชื่อว่าเป็นสัตว์มงคลที่มาให้โชคในช่วงเทศกาลกินเจอีกด้วยนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด่นต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ